ผมก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอวันนี้อยากทราบว่า คนอินเดียนะครับคิดยังไงกับประเทศไทยระหว่างสองจังหวัดเชียงใหม่ กับพัทยา
ครับ อินเดียจะมองพัทยาเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย ทุกคนที่มาเที่ยวประเทศไทยต้องไปพัทยา ส่วนใหญ่ของเครื่องบินลงสุวรรณภูมินะไปพัทยาก่อนเลยฮะแล้วสุดท้ายค่อยเข้ากรุงเทพมาช้อปปิ้งเพราะว่าบอกอินเดียมีทะเลไม่มีครับ
อืม
แต่เป็นทะเลที่ไม่มีแสงสีเสียง พัทยาเป็นทะเลที่มีแสงสีเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยอินเดียมาแล้วก็จะตาโตเลยครับคือเป็นไม่เคยเห็นในชีวิตเป็นประสบการณ์ใหม่ ทุกคนจะตื่นเต้นกับแสงสีเสียง กับ Walking Street กับหาดพัทยา
ครับ
เชียงใหม่จะไม่มีความตื่นเต้นเพราะว่าอินเดียเนี่ยนะเมืองทั้งเมืองอยู่บนเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชียงใหม่เป็นแค่หุบเขา เพราะฉะนั้นความความสวยงามวิวทิวทัศน์อินเดียเรื่องเขาเนี่ยจะสวยกว่าเมืองไทยเป็นร้อยๆเท่าเพราะฉะนั้นอินเดียจะเห่อจะหลงเสน่ห์แสงสีเสียงและทะเลพัทยาครับ
อินเดียรักพัทยา
พัทยาไออินเดียชอบพัทยา
ชอบพัทยา